Vodka Pink Sauce นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซอสที่จ๋าชอบกินมากเลยอะพอเริ่มได้ลองทำเองค่ะ ปรากฏว่ามันง่ายมากแล้วก็ใช้วัตถุดิบไม่เยอะ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำประจำเลยนะคะ เพียงแต่ว่าจ๋าจะขออนุญาตเพิ่มกุ้งเข้าไปด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้มีเนื้อสัตว์มีโปรตีนนิดนึงเนาะเริ่มจากหมักกุ้ง เพราะว่าช่วงที่เราเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่น กุ้งมันก็จะได้หมักเข้าเนื้อได้รสชาติพอดีนะคะ สามารถด้วยเกลือแล้วก็ใช้ปาปริก้าเพื่อเพิ่มสี ใส่ออริกาโน่ผงนิดนึงค่ะ แล้วก็พริกไทย ทาบาสโก แล้วหลังจากนั้นก็ใช้น้ำมันมะกอกค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ วางทิ้งไว้สักประมาณ 10 นาที ทีนี้ในช่วงที่ 10 นาทีนั้นเราก็มาเตรียมวัตถุดิบ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าน้อยมาก ทิปสำหรับตัวครีมเนี่ยค่ะ จะใช้วิปปิ้งครีมแล้วก็น้ำต้มเส้นนะคะ มาเทลงไปในครีมนิดหนึ่งเพื่อที่เวลาที่เราเทครีมลงไปในซอสอะเมื่อครีมโดนความร้อนมันจะได้ไม่แตกตัวเนอะ จริงๆ เมนูนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูพาสต้าคลาสสิกเลยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเส้นที่เขาใช้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเส้นอันนี้เลยค่ะ ก็คือริกาโทนี่เป็นหลอดที่ค่อนข้างใหญ่หน่อย ด้วย texture ที่เป็นรอยหยักบนผิวของริกาโทนี่แล้วก็ตัวหลอดที่มันจะตักซอสเข้าไปให้เรานะคะริกาโทนี่ก็คือเหมาะที่สุดสำหรับซอสอันนี้ แต่ถ้าหาไม่ได้ก็เป็นเพนเน่ก็ได้ ทิปของการต้มเส้นที่เป็นมักกะโรนีหลอดใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือคนบ่อยๆเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราต้มลงไปแล้วเราไม่คนนะคะหลอดมันจะติดกันแล้วช่วงที่มันติดกันน่ะมันจะไม่สุกเพราะฉะนั้นขยันคนนิดนึงแล้วมันก็จะสุกทั่วถึงนะคะ เราผัดกุ้งที่เราหมักแล้วเนี่ยค่ะลงไปในน้ำมันมะกอกเนาะ ใช้ไฟแรงได้หน่อยกุ้งจะได้สีสวยนะคะผัดจนกุ้งสุกกำลังดีเลยแต่ว่าไม่ต้องสุกเกินไปเพราะเดี๋ยวเราจะต้องใช้กุ้งลงมาผัดตอนท้ายอีกนะคะพอเริ่มสุกปุ๊บเราตักกุ้งขึ้นค่ะแล้วเราเบาไฟให้ไฟอ่อนนะคะเอาหัวหอมกับกระเทียมที่เราสับไว้ด้วยกันนะคะลงไปสเวตคือเราไม่ต้องการให้หัวหอมหรือกระเทียมเปลี่ยนสี เราต้องการให้มันสลดลงนะคะแล้วก็ไม่มีกลิ่นดิบอาจจะปรุงรสด้วยเกลือพริกไทยได้บ้างค่ะผัดไปเรื่อยๆแต่ว่าด้วยความที่เราผัดกุ้งก่อนอ่ะมันก็จะมีพวกเครื่องหมักกุ้งต่างๆอยู่ในน้ำมันอยู่แล้วมันก็จะโค้ดหัวหอมโค้ดกระเทียมไปได้อย่างดีเลย พอผัดไปสัก 5-7 นาทีเราจะเริ่มเห็นว่าขอบของหัวหอมอะค่ะมันจะเริ่มมีสีนิดนึงนั่นแปลว่ามันสเวตทุกอย่างออกมาหมดแล้วมันสลดเอาน้ำทุกอย่างออกมาหมดแล้วตอนนั้นเราใส่ tomato paste ค่ะจะใช้ถ้ากระปุกเล็กอะค่ะก็จะใช้ประมาณกระปุกครึ่งแต่ถ้าเป็นแบบกระปุกใหญ่หรือเป็นหลอดก็ใช้ทั้งหมดไปเลยนะคะผัดต่อไปอีกประมาณ 3-5 นาทีจนกระทั่งไอ้ตัวเพสของมะเขือเทศจากที่เป็นสีแดงสดอะมันเริ่มเป็นสีแดงก่ำๆแล้วก็เริ่มจะเกาะอยู่กับก้นกระทะนิดนึงนะคะหลังจากนั้นเติมวอดก้าลงไปค่ะ deglaze เอาทุกอย่างเลยในกระทะขึ้นมานะคะ ผัดต่อไปอีกสักนิดนึงให้แอลกอฮอล์ระเหยให้หมดหลังจากนั้นเราเติมครีมลงไปค่ะค่อยๆเติมเนาะค่อยๆเติมเพื่อให้ตัวครีมมันคลุกเคล้าเข้าไปกับตัวซอสนะคะเราจะค่อยๆเห็นว่าซอสจากที่เป็นสีแดงก่ำๆเลยอะค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีส้มสวยงามคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่ซอสเข้าที่แล้วนะคะ ก็ตักเอาเส้น ลงมา ตุ๋นต่อในซอสค่ะ ทีเนี้ยหลังจากที่เอาเส้นลงมาแล้วเนี่ย มันจะเป็นการ balance ระหว่าง น้ำต้มเส้นกับชีสค่ะ คือพอเราคลุกไปแล้วเนี่ย ถ้ามันข้นไปก็เติมน้ำสักนิดนึง เพราะว่าอย่างที่เห็นคือ Vodka Pink Sauce มันจะไม่ใช่ซอสเจิงๆ แต่มันจะต้องเป็นซอสที่เคลือบเส้นไว้กำลังดี พอเข้าที่เราก็เอากุ้งกลับเข้ามาคลุกเคล้าให้เข้ากับซอสค่ะ หลังจากนั้นก็ เสิร์ฟได้เลย